สวัสดีครับ ผมน้องนัทนะครับ จากโตโยต้าเจริญศรีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลบรหัสโค้ดลมยางอ่อนนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้เลยสีเหลืองนะครับ ด้านขวา คือตอนนี้ผมไปตรวจเติมลมยางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะทำการลบโค้ดรหัสนะครับ ง่ายๆอย่างนี้ครับ เราก็มาที่ปุ่ม control ด้านขวานะครับ เลื่อนนะครับ ไปที่ setting หรือรูปฟันเฟืองนะครับ เข้าไปที่ vehicle setting นะครับปึ๊บเราก็จะเจอตัว setup ลมยางนะครับ กดปุ่มตรงกลางเข้าไปเลย ง่ายๆครับ คลิกมาด้านบนกดเซตนะครับ กดแช่ไว้นะครับ complete นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตัวสัญลักษณ์จะหายไป เรียบร้อยครับ ขั้นตอนง่ายๆในการลบโค้ดรหัสลมยางอ่อนนะครับ ก็คือลูกค้าจะต้องไปตรวจเติมเช็คลมยางทั้ง 4 ล้อก่อนนะครับ แล้วก็ทำการลบรหัสตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับผม ก็วันนี้น้องนัทแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ